เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะพบกับ LGR Let Get List ออนไลน์อีกแล้วนะ วันนี้อยู่กับ Farming Tales นะก็ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Farming Tales มาสักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ ตอนนี้ก็เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วเนาะเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเขาจะเปิดตัวเบต้ามาให้เราเล่นแบบเต็มๆแล้วนะเพื่อนก็สำหรับใครที่ยังถือฟาร์มถือคอกไว้อยู่นะ ก็พยายามเดือนนี้แหละเขาบอกนะว่าเดือนนี้จะเปิดแบบเบต้าเต็มตัวนะ แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนะเขาเพิ่งเพิ่มทีมงานเข้ามาอีก 2 คนเนาะงานก็อาจจะเสร็จไวขึ้นนะ ก็มารอดูว่ามันจะรุ่งเหมือนตอนแรกๆหรือเปล่าเนาะที่ราคามันค่อนข้างโฟโมมากๆเลยสำหรับเหรียญเซ็ตเนาะเดี๋ยว เคยขึ้นไปแตะไฮถึง 4.5 4.6 เลยนะ แล้วก็ราคาตอนนี้เหลือแค่ 0.4 เท่านั้นนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาคำนวณรายได้นะ ปัจจุบันให้เพื่อนดูนะว่า มันยังจะคุ้มอยู่ไหมในการที่เราจะเข้ามาลงทุนในเจ้าตัว Farming Tales เนี่ย ก่อนอื่นก็ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนมาลงทุนตามนะ ก็มันเป็นเงินของเพื่อนเนาะ ก็คิด กันให้ดีๆนะว่าควรจะเอาเงินตัวเองมาลงทุนไหมถ้าใครสะดวกที่จะลงทุนอยากศึกษาต่อก็ไม่ว่ากันนะ แต่ถ้าใครแบบไม่ไหวอยากดูเฉยๆก็ได้เหมือนกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องบอกก่อนนะว่า เจ้าตัว Farming Tales เนี่ยมันเคย แซง Farmer World ไปแล้วนะ แต่ตอนนี้ volume มันตกเนาะ เนื่องจากคนเทขายมีคนแพนิคกันเยอะนะ ช่วงที่เหรียญราคาตกก็จะมีคนเทขาย ตอนนี้ก็อยู่อันดับ 2 แล้วของ Chain Wax นะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดู การคำนวณรายได้นะเพื่อนสำหรับใครที่มีเจ้าตัวพวกสัตว์พวกคอกอะไรเนี่ย แล้วอยากรู้ว่าวันหนึ่งเราจะได้กี่แว็กกี่บาทอย่างเงี้ย ก็จะมีเว็บนี้น่าจะเป็นเว็บของทาง dev เลยนะ เป็นทางของ Farming Tales เลย ก็ถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งเนาะ วิธีการดูก็คือให้เราเอา ID แว็กของเราเนี่ยมาใส่เลย จากนั้นก็ submit ไปนะ มันก็จะคำนวณรายได้ให้เรานะบางทีเว็บมันก็จะนะทุกคนก็ลองรีใหม่นะ ไม่รู้ว่า เซิร์ฟไม่เสถียรหรือว่าคนใช้เยอะกันแน่นะ เอาใหม่เอาใหม่ ค้างเฉยโอเคแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ โอเค ทำไมมันเป็นแบบนี้ ปกติมันจะไม่เป็นแบบนี้นะเพื่อน มันจะแบบคำนวณรายได้ออกมาให้เราเลยนะ ไม่รู้ว่าเว็บหรืออะไรเดี๋ยวขออีกทีหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะโอเคตะกี้ใช้โคม มันเหมือนจะบักๆนะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ Firefox ดูเนาะอ่ะก็มันจะ ขึ้นเจ้าตัว น้องๆของเราที่อยู่ในคอกเนี่ยว่าเรามีอะไรกี่ตัวอ่ะเราก็จะมีเจ้าตัวแกะขาว 3 ตัวนะ แล้วก็มีหมูชมพู 1 ตัว แล้วก็มี goat brown นะ จะเป็นแพะสีน้ำตาล 1 ตัวนั่นเอง เขาก็จะคำนวณรายได้เซตต่อวันตรงนี้ให้เรา แล้วก็เป็นแว็กต่อวันตรงนี้เลย เท่ากับว่าถ้าสมมติ beta เปิดเต็มๆแล้วเนี่ย เราจะได้ 264 แว็กต่อวันนะเพื่อน ก็เดี๋ยวมาคิดราคาแว็กปัจจุบันน่าจะ 15 บาทนะ อ่ะ น่าจะราคา 15 บาท 264 เราก็เอาไป ดูว่าจะได้วันละเท่าไหร่ ก็ตกวันละประมาณ 4,000 นะเพื่อนๆแล้วก็ เราก็จะต้องมาดู ROI เนาะ ว่าแต่ละตัวเนี่ย ROI เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวก็มีเว็บหนึ่งเอามาให้ดูเป็นคำนวณ ROI เนาะ โอเคก็จะเป็นเว็บนี้เลยอ่ะ letless.xyz นะก็จะมีหัวข้อ monitor นะ ก็คือดู เจ้าตัว แว็กของเรานะว่า balance set เราอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็เคมล่าสุดเท่าไหร่เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของ analysis นะ ตรงนี้จะเป็นการคำนวณ demand supply นะ ว่า ในตลาดเนี่ยมีอะไรที่เป็น demand เยอะนะ อันนี้คือเป็น good นะ ก็จะเป็นหารนั่นเอง ส่วนอันนี้Animal demand อยู่ที่ประมาณ 36%แล้วก็ เจ้าตัว stable เนี่ยประมาณนี้อันนี้เราก็ไม่ค่อย เป๊ะเท่าไหร่นะในส่วนตรงนี้ใครที่แบบรู้ว่ามันดูยังไงเป๊ะๆก็มาอธิบายบอกกันได้นะ ในส่วนที่เราจะมาดูเนี่ยก็คือ calculator นั่นเอง เราก็เอาสัตว์ที่เรามีอย่างเช่นเรามีเท่าไหร่นะ มีเจ้าตัว แกะขาวใช่ไหมแกะขาว 3 ตัวเราก็เอามากรอกเลย แกะขาว 3 ตัว white sheep อ่ะเราก็กรอกเลข 3 ไปเลยเนาะ จากนั้นก็ add เข้าไป ปึ๊บ แล้วก็มีอะไรอีก มี pig pink เนาะ pig pink 1ตัว แล้วก็มี brown goat brown goat 1ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ เมื่อเรา add เข้ามาแล้วนะ เราก็จะเห็น ROI ที่มันจะคืนทุนนั่นเองเนาะ อย่างสมมุติว่าเพื่อนๆจะซื้อเจ้าตัวแกะขาวเนี่ย ROI ก็จะอยู่ที่ 6 วันนะ ถึงจะคืนทุนก็ถือว่ายังเร็วมากๆอยู่นะ ในราคาเหรียญเซ็ตที่ตกมาค่อนข้างที่จะเยอะเลย แต่ก็อย่าลืมนะว่าเรายังไม่ได้บวกราคา stable อีกเนาะ ซึ่งราคา stable ในตลาดตอนนี้ก็เริ่มไปไกลแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูราคา stable กันนิดนึง ไปตรง build ปึ๊บ แล้วก็ หา stable นี่อันนี้จะเป็น stable common นะ สามารถใส่ สัตว์ได้1ตัวนะ ราคาอยู่ที่600ดอลนะเพื่อนก็ ประมาณ 18,000 แล้วนะ ก็ แพงกว่าเจ้าตัวสัตว์แน่นอน สัตว์นี่จะราคาถูกกว่านะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราลองไปดูน้องๆแกะขาวสักนิดนึง หรือว่าใครที่จะเลี้ยงแพะใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดสร้างรายได้ก็จะมีอยู่ สัตว์อยู่3ตัวนะ ก็จะมีไก่ มีห่าน แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือจะเป็น แพะเนาะ แล้ววันนี้นะต่อวันนี้ตีสอง หรือว่าวันที่4เวลาตีสองเนี่ยเขาก็จะมีหมูเพิ่มเข้ามานะที่สามารถทำเงินได้นะสำหรับใครที่ อยากจะซื้อหมูมาเลี้ยงเนี่ย ก็เอามาบวกกันดูนะว่าคุ้มไหมสำหรับราคาหมูตอนนี้ก็เหมือนจะเริ่มขึ้นมาแล้วนะ หลังจากที่เงียบๆมาหลายวัน ปึ๊บ ราคาหมูที่ถูกสุดตอนนี้ จะอยู่ที่398แว็กนะเพื่อนหรือว่า180ดอลนั่นเอง ก็เอาไปบวกกับ stable เนาะเดี๋ยวคิดให้ดูละกัน stable ตะกี้660เนาะบวกกับอีก180ก็คูณ 33.5 ไป ก็ราคาเซตนี้อยู่ที่ประมาณ 28,000 นะ ใครที่จะเริ่มต้นเลี้ยงหมู ก็ลองเอาไปบวก ไอเลี้ยงห่านเลี้ยงไก่ แล้วก็เลี้ยงแพะดูนะว่าอันไหนเอาไอไวอันไหนคุ้มกว่าเนาะเพื่อนก็ลองไปหาดูเนาะ ก็จะมีเว็บพวกนี้แหละที่เราแปะให้เพื่อนก็เอามาประกอบการตัดสินใจได้นะว่าจะซื้อตัวอะไรมาเลี้ยงเนาะสำหรับใครที่กำลังจะ เข้ามาเล่นเจ้าตัว Farming Tales นะ แต่ว่าถ้าใครที่ถือไว้อยู่แล้วเนี่ย ก็สบายๆเลย สามารถดูว่าวันหนึ่งเราจะได้กี่เซตได้ ก็ง่ายมากๆ เว็บนี้เลย เว็บหลักของเขา ก็ ตอนนี้เราก็จะได้ประมาณ2ตัวนี้ใช่ไหมที่เราสามารถทำเงินได้ คือเราไม่มีห่านกับไก่เนาะ เราก็จะทำเงินได้ก็คือจะมีแพะ กับหมูที่สามารถทำเงินได้นะ ตอนนี้เนาะ ก็จะได้วันละ220 เซตเนาะ ประมาณ 104 แว็กเดี๋ยวไปดูว่าวันหนึ่งเราจะได้เท่าไหร่ เลี้ยง2ตัวนี้ก็ประมาณ 1,500 นะเพื่อน ก็โอเคนะ วันละ 1,500 ไม่ได้แย่เลย ในขณะที่ราคาเจ้าตัว เหรียญเซตเนี่ยมันก็แบบตกอะ เรายังได้ขนาดนี้เลยเนาะ ถ้าเหรียญเซตมันกลับขึ้นไปนี่สัก2เนี่ยก็ ก็ลองคิดดูนะว่าวันหนึ่ง เราจะทำเงินได้เท่าไหร่ อย่างตะกี้เราได้วันละ220 เซตเนาะ ราคาเหรียญเซตตอนนี้คือ 0.49 นะ นี่ 0.49 ก็ได้วันละเฉลี่ย 100 แว็ก แต่ถ้าสมมติว่าเกาๆหน่อยมันขึ้นไปกลับไปที่ 2 เนี่ย ก็ วันหนึ่งเราจะได้ 440 แว็กเลยนะเพื่อน ก็คือเยอะมากๆ โคตรจะ เยอะวันละ 6,000 อย่างเงี้ย จากวันละ 1,500 กลายเป็นวันละเกือบ 7,000 เลย ถ้าราคามันกลับไปที่เท่าเดิมนะ แต่ถ้าสมมุติกาวอีก มันกลับไปที่จุดไฮสุดเอาสัก 4.5 ละกัน 4.5 ปึ๊บ เราจะได้วันละ 990 แบ็คเลยทีเดียวนะเพื่อน โอ้โห โคตรกาว ก็วันละ 15,000 อย่างเงี้ย มันจะกลับไปเป็นแบบนั้นไหม เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็ต้องรอดูว่าเดฟจะแก้ทางยังไงนะ ไม่หวังเยอะขอแค่กลับไปสัก 1.52 ก็พอแล้วนะ โอเค สำหรับ Farming Tales ก็ไม่มีอะไรนะ วิธีที่เราจะเข้าไปเก็บเหรียญเซตก็คือเข้าเกมปกติเลย แล้วมันก็จะให้เราไปเก็บที่รถเวสป้าสีแดงเหมือนเดิมนะเพื่อน ปึ๊บ โอเค เข้ามาแล้วนะแล้วก็เดินไปที่เวสป้าสีแดง ปึ๊บ แล้วก็กด E ค้างเนาะแล้วก็เลือกรถให้มันเป็นสีขาวแบบนี้นะ แล้วก็คลิก จากนั้น ถ้าเพื่อนๆมีเจ้าตัวหมูมีสัตว์อะไรที่มันสามารถกดเคมได้เนี่ย มันจะมีเหรียญตรงนี้นะเราก็กดเคม set token มันก็จะเด้งมาอยู่ข้างบนแค่นั้นเอง เราก็จะได้เหรียญเซตแล้วนะ ส่วนใครที่มีเหรียญเซตเยอะๆ ก็สามารถเอามา craft สัตว์ได้นะ ตรงนี้นะที่มันเป็น shop เนาะแล้วก็เลือกดูเลยปึ๊บก็จะมี ไก่มีบ้านไก่อย่างเงี้ยก็จะใช้ 6,000 2,500 เซตเนาะในการ craft สำหรับใครที่จะสะสมไว้ craft เนี่ยก็มาดูราคาได้นะ ซึ่งการ craft เนี่ยเราก็จะได้เป็น NFT นะ สามารถเอาไปขายในตลาดได้ แต่ว่าราคา craft ในเนี้ยมันก็จะแพงกว่าใน Atomic เนาะ ไม่อย่างนั้นเขาก็จะ craft ไปขายกันละนาวแล้วแหละ ก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนสำหรับไอ้ Farming Tales นะ ก็เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตใหม่มาเพิ่มเติมยังไงก็จะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่จะเข้ามาลงทุนก็คิดพิจารณาให้ดีๆเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ See you again บ๊ายบาย